คลังสินค้า วี อาร์ จี จัดตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ตำบลกุดนกเป้า เรามีบริการให้เช่าคลังสินค้าทั้งหมด สาม ยูนิต ประกอบไปด้วย ไซส์ เอ็ม ไซส์ บี และไซส์ เอส ซึ่งทั้ง สาม ยูนิตจะตั้งอยู่ใน area เดียวกัน รวมถึงมีบริการสถานีขนส่งน้ำมันเชลล์อยู่บริเวณด้านหน้าของคลังสินค้าด้วยค่ะ คลังสินค้าตั้งอยู่บนเส้น Bypass โดยสามารถเดินทางเข้ากรุงเทพได้อย่างสะดวก ใกล้กับสนามบินดอนเมืองรวมถึงสนามบินสุวรรณภูมิที่สามารถขึ้นทางด่วนไปได้เลย โดยคลังสินค้า วี อาร์ จี มีสาธารณูปโภคครบครัน รวมถึงไฟฟ้าที่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่